สวัสดีจ้า เพื่อนๆ และพี่น้องทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาว หรือจะเป็นต่างประเทศเนาะพี่น้อง วันนี้มาเจอกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้ว วันนี้แม่น้องไอติมจะพาขึ้นมาบนเขาเด้อ ขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศนี่ ที่แม่น้องไอติมว่าแปลงของตายาย ที่แม่น้องไอติมเฮ็ดสวนให้เพิ่นนี่ เพิ่นสิมีสวนหลายแปลงพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องไอติมก็พาขึ้นมานี่ อันนี้เป็นแปลงพวงมณีเด้อค่ะ แปลงพวงมณีก็ประมาณปีกว่าคือกันพี่น้องนี่ ปีกว่านี่ ก็ถือว่ามันก็พุ่งดีอยู่พี่น้อง บ่ค่อยตายหลายปานใดแปลงนี่ค่ะ มันบ่คือหมอนทองได้ซ่อมหลายเพื่อนๆ แม่น้องไอติมพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างบนก็สิเป็นบนเขาเด้อเพื่อนเด้อ เดี๋ยวแม่น้องไอติมสิพาย่างไปเบิ่งสระอีกดอก เบิ่งแปลงพวงมณีเนี่ย อยู่นี่มันมีประมาณสัก 18 19 โคกประมาณนั้น แต่มันมีอยู่ประมาณต้นละโคกละสองต้น ก็มีแบบมาซ่อมแน่ แต่ว่าก็ซ่อมน้อยแน่เพื่อนๆ เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะพาย่าง อันนี้จะเป็นบ่อนเพิ่นส่งน้ำลงไปข้างล่างนี่ เวลานั้นน่ะน้ำก็สิผ่านลงมาอยู่ในถัง ในถังเขียวๆนี่แหละ แล้วก็สิลงไปข้างล่าง แล้วเราก็ต้องใช้ต้องอาบ แต่บ่ได้ใช้กินดอกเด้อ เนี่ย สิพาย่างไปบนเขา เวลาฝนตกมาน้ำแถวเนี่ยพี่น้อง ลงมาไหลแฮง เพราะว่าลงมาจากข้างเทิง อันนั้นสิเป็นสวนข้างๆเพิ่น สวนข้างๆเพิ่นนี่ ปีหนึ่งเพิ่นก็ได้หลายล้านเด้อพี่น้อง ปีละล้านกว่าต่อเจ้านะ เพิ่นมีหลายเจ้าพี่น้องเพิ่น มาเปรียบเทียบกับไปเฮ็ดนาทางแถวภาคอีสาน แถวบ้านเฮาฝั่งลาว สู้เพิ่นเฮ็ดสวนบ่ได้เพื่อนๆ ถ้าผู้ใดมีที่มีทางปรับเปลี่ยนเป็นปลูกผลไม้รากไม้ บ่จำเป็นต้องเป็นหมากทุเรียน บ่จำเป็นต้องเป็นหมากมังคุดดอกพี่น้อง ผลไม้รากไม้ที่ว่าเขากินในประเทศไทยหรือว่าส่งออกนะ แม่น้องไอติมว่าน่าสิดีขึ้นนะ เพราะราคาข้าวเนี่ยบ่เคยขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ปีใดก็อยู่ประมาณ 10 กว่าบาท 10 กว่าบาทพี่น้อง อันนี้เป็นสระ แต่เป็นสระใหญ่ของตากับยาย สระใหญ่แฮงพี่น้อง ใช้น้ำเบิดปีก็บ่เบิด บ่แม่นเกือบ 2 ไร่ผู้บ่จักเพิ่นเฮ็ดนี่ อันนี้ขึ้นมาในนี่ แถวนี้เป็น นี่เพิ่นกำลังถางป่าอยู่ แต่ก่อนในแถวนี้พี่น้อง ตายายเพิ่นสิปลูกหมากทุเรียนนี่ไล่ไปนำนี่ ปลูกหมากทุเรียนแต่สมัยตายายเพิ่นยังเฮ็ดงานอยู่นะ ปลูกหมากทุเรียนแล้วบัดนี้ทุเรียนตายเบิด บ่มีคนเบิ่ง คนให้น้ำบ่ค่อยมีนะ เพิ่นก็เลยปล่อยให้มันเป็นแบบนี้บัดนี้ ปล่อยให้มันเป็นป่าหกเลยนะพี่น้อง เป็นที่มีโฉนดเด้อจ้า บ่เป็นที่ สบก. นะเนี่ย เพิ่นมีโฉนดอย่างดี อยู่บน กับบนเขาพี่น้อง ถ้าว่าถางป่าเรียบร้อย อาจสิเห็นสันเขาข้างเทิงอาจสิงามพี่น้อง ข้างเทิงนี่ก็พี่ช้างเพิ่นสิอยู่ พี่ช้างอะ เพิ่นตอนแลงเพิ่นสิลงมานี่ ลงมาเพ่นพ่านสวนนั่นสวนนี่ มาหาแนวกินนั่นนะ เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะพาไปเบิ่งสระ เผื่อพี่ช้างเพิ่นชอบลงมา แต่ก่อนปีที่แล้วนี่สระนี่ก็จะเป็น เพิ่นลงมาเล่นนะพี่น้อง แต่สระใหญ่นี่เพิ่นอาจจะบ่ได้ลงดอก สระใหญ่นี่ลงบ่ได้ เพราะว่ามันลึก พามาเบิ่งพ่อใหญ่ก้อนกับพ่อใหญ่เที่ยงเพิ่น เพิ่นกำลังนั่งพักผ่อน เพิ่นสับนี่แหละ เพิ่นสับต้นกล้วยต้นหยังนี่ แต่ก่อนนี่หกแฮง บัดนี้เพิ่นก็มา เฒ่าแก่ให้เพิ่นมาสับมาถาง แต่ก่อนก็สิเป็นแม่น้องไอติมนี่แหละมาถาง ปีหนึ่งสองปีบ่ได้เฮ็ดงาน ก็เลยหกคือเก่า พักกินน้ำกินท่า พอมาถ่ายอีกช่วงหนึ่งมันถ่ายบ่ได้ มันสั่นก็เลยมาถ่ายใหม่ โอ้โห โทรศัพท์สั่นสะดุดนำ นี่แหละ ตรงนั้นจะเป็นบนเขาด้วยพี่น้อง ต่อไปนะ อนาคตข้างหน้า แถวนี้อาจจะเป็นป่าทุเรียนหมด ทางเทิงจะเป็นบนเขา มองดูวิวทิวทัศน์อาจจะงาม นี่แหละ ให้น้องไอติมขึ้นมาเลาะ พามาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไอ้สระนี่นะมันก็หอยหลายหลาย เดี๋ยวน้องไอติมจะพาลงไป ลงมานี้ก่อน นี่พ่อใหญ่เที่ยงพ่อใหญ่ก้อนเพิ่นสับอยู่ สับต้นกล้วย ถ้าเป็นบ้านเฮาเขาก็ภาษาสองภาษากับภาษาหนึ่งกับถางป่า ภาษาทางพี้เพิ่นสิฮ้องสับ เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งแล้ว นี่จ้า แม่น้องไอติมพามาย่างเลยเนาะพี่น้อง พามาย่างบนเขาแล้ว พามาชมสวนบนเขา อันนี้เป็นที่ของตายายเพิ่นนี่แหละ ข้างหลังนี่ก็ยังเป็นป่าอยู่พี่น้อง ต้องใช้แมคโครมาอันถาง ถ้าเป็นคนก็ถางบ่ได้ เพราะเครือเถาวัลย์หลายๆ แหม ตายแฮงพี่น้องเอ้ย มันมาช่วงบรรยากาศแดดเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องไอติมพาเบิ่ง น่าสิมีอันผลไม้ที่กินได้นะ แต่บ่ได้เคยเข้าไปส่องจักเทื่อ มาฮอดนี่แม่น้องไอติมขอจบคลิปเด้อเพื่อนๆ ถ้ามักก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์เด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย โอ้ย มือแม่น้องติมกะสั่น จังใดกะมาฮอดนี้แล้ว แม่น้องไอติมขอขอบคุณทุกๆคนที่มาชมแม่น้องไอติม สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า